เอาละฮะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมเอง เกรี่กูทีดูกูตู ตอนนี้ผม วันนี้ดูมาดามาดูคลิปฮาฮากับน้องบอส ep3 หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ช่วงนี้เรียนโคตรเยอะ มา ดูคลิปฮาเราก็ต้อง แต่มาดูคลิปฮาๆนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Let's do this.
องวัทยาวุ
อะไรวะ อ่าวัทยาวุธอ่าปึ๊บ เดี๋ยวเข้าไปข้างหน้า
กับผมนายหมู นายหมูกองร้อยพิเศษ โอ้ยสูง พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ โย่
มันแค่วัทยาวุธมันหาตรงไหนวะวัทยาวุธไอ้คนข้างหลังมันแค่ โอ้โห อะไรอะไรอะ เทปติด ตัวอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะ เรียกภาษาผมเป็นเทปดียังไงเขาจะเหลือ
哎呦我的妈！
เอาหมดถุงเลยมั้งไอสัตว์ เอาศพยาใครยิงวะ อ๋อนี่ เก็บได้เก็บได้เก็บได้
No, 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 ไม่ได้บททำไมใช่ไหม
รวมพลฆ่าหัวตาย
เราเป็นเดียวใช่ไหมโบโบจะใช้ไอ้นั่นน่ะมันตัดสีดำอีกทีนั่นน่ะ ไอ้ตัวข้างในอ่ะ ไอ้เส้นข้างในอย่างเงี้ย เส้นอย่างเงี้ยต้องตัดอีกทีว่า ไม่ต้องแล้ว
เป๊ะเป๊ะ โอ้มันน่าขับตรงไหนให้ขำกู ออกจะ เกิดได้เกิดได้ บอกว่าเล่นไปเล่นที่บ้านไป
有人
อ่าอ่าชื่อได้ห้าอ่ะคือแบบ เออเอออะไรอ่ะ มีคนอยู่ในนั้นนั่นน่ะ โอ้มันไม่ง่วง เออนั่นแหละดี น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ เรามีอะไรแน่นอนเลย เอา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  โอ้ยเนาะ
เนี่ยถ้าเล่นทั้งหมดถ้าเบิร์ดเล่นทั้งหมดสามเกมเนี่ยจะได้เล่นเล่น
มันมันได้ด้วยเหรอ
อืม แล้วก็เล่นเล่นทั้งหมดสามเกมได้สองได้สองใช่ไหมของกิจกรรมว่า แล้วทำไมถึงไม่ถึงไม่นั่นอ่ะ ไม่ช่วยไม่ได้สองหรอ
มันเล่นที่อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เอาเอา มันมันวะ ไปเรื่อยไปตบหัวเขาเฉยเลย มึงเหอไง ต้องทำนาทีคลิปมันยังไม่ยาวนี่ต้องต่ออีก นี่ต่อขั้นสุดท้ายละ เป็นสองคลิปพอแล้ว
สบายดี
ทำที่อะไรกันเนี่ย
有人。
你别笑。
โอ้โหคืออะไรวะ คืออะไรวะ อ๋อ โทรศัพท์
哎呦我的妈！
เราต้องไป
你别笑。
ดึงอะไรอ่ะ โอ้
No, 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 no.
เออ เนื้อมันไปบนฟ้า
有人。
กลัวต้องตกลงมาของบ้านอยู่
有人。
เออ หอยแมวนาคว้าว ลูกจะออก
T
T
I
I
K
K
T
T
O
O
K
K
Kitty Koto.
กิติกระโต
No, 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 no. No, no, no.
Olha, você tem que parar de arrumar essas confusão, meu.
ใจว่าเป็นมันครับ
หลับเลย หลับล็อกไว้เหรอ
Não dá pra ir não, viado.
มันขึ้นไปทำอะไรวะ
มาม่าหมดขายเกลี้ยง
อ่า
เหลือแต่ไวๆ ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวนี้ราคาไวๆก็ตามมาแล้วนะ
อ่ะดูว่าอ่า เออนั่นแหละ
ห้าสอง
เกาะไว้ก่อนนะลูกอย่าเพิ่งล่วงนะ
ไม่ต้องซื้อมา
เดี๋ยวถึงต้นไม้แล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้นะลูกนะ
ก่อนที่จะไม่มีอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
นะอย่าเพิ่งล่วงนะใจเย็นๆนะ โอ้ยมึงมายังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยหันไปเจอโอ้โหเกาะเป็นปิงเลย
แล้วก็บะหมี่ เรียบร้อยซื้อมาสองถุงเลย
หางบัตรสบิวปิวส
โอ้โหเดี๋ยวเสียหมด
ถุงละสามสิบห้าอ๋ออ๋อถ้าอยู่ในตู้เย็นไม่เสียนะ
เอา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 
กินได้สองวันเลย
เออมาตีจริงนะ ตัวมึงแตก เออมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเออเล่นเออตักเลยนั่นแหละ
R E W.
R E W
ଶଳା ବସ୍ତି ଟୋକା ଶଳା ଭୁଲ ଇଂଲିଶ ପଢୁଛି। ଏଟା ଏମ୍ ଲେଖା ହେଇଛି, P R E M ମାନେ ପ୍ରେମ, ସି ୱାଇ।
เดินไป ร้อนดี ฆ่าเชื้อ
ไม่ตาหักก่อน
แต่เวลาก่อนจะเข้าห้างต้อง ยืนพักสักหน่อยนึง ให้ให้มันจะได้ปรับตัวได้ไงแม่
งานพอ
เออ
ของก็มีแต่ไม่เยอะครับแม่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่อาบน้ำแล้ว
เสื้อพังแล้วนะโอ้ทำอะไรวะเนี่ย อืม อืม อืมทำอะไรกันวะน่ะ โอ้ กูรู้อะ
Oh my god. Did you?
อืม เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ย มันเป็นมีคนกรรมการแล้วนะครับมีคนนั่นแหละ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า